อ่ะเรื่องที่ 3 ของเราในวันนี้ฮะ กลับมางบกลุ่มธนาคารเมื่อกี้มีคนถามในแชทว่า เอ๊ะ พูดเรื่อง SCB ไปหรือยังนะฮะยังไม่ได้พูดนะฮะมาเริ่มกลุ่มธนาคารกันแล้วนะฮะ ก่อนอื่นมาดูงบก่อนฮะงบกลุ่มธนาคารเนี่ย ออกไปหมดแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะงบออกมาเนี่ยทั้ง sector หุ้นที่เรา cover เนี่ยครับมีประมาณสัก7ตัวงบออกมาประมาณ 60,000 ล้านนะฮะก็ถือว่าค่อนข้าง in line กับที่ตลาดคาดดีกว่าที่เราคาดนิดหนึ่งซึ่งดูอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบเฮ้ยงบมันก็ดูโอเคนี่ว่าไม่ได้มีอะไรแย่แต่จริงๆอะตัวที่ตลาดค่อนข้างมองแล้ว negative คือเราเริ่มเห็นสัญญาณ NPL เนี่ยมันเพิ่มขึ้นในหลายๆคน ธุรกิจแบงค์เนี่ยฮะเวลาลงทุนเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องครับเวลาดูคือเรื่องแรกดู NIM เวลา NIM เนี่ยถ้าขึ้นเนี่ยแบงค์จะขึ้น แล้ว NIM มันจะขึ้นได้เนี่ย policy rate ต้องขึ้นเพราะฉะนั้นวันไหนที่ policy rate ไปขาขึ้นเนี่ยซื้อแบงค์เนี่ยผมว่าถือไปเลยจนกว่ามันจะจบรอบขาขึ้นเนี่ยผมว่าแบงค์เนี่ยจะกำไรดีแล้วหุ้นก็น่าจะปรับตัวได้ดี แต่ถ้าวันไหนที่ policy rate หยุดขึ้นแล้วหรือมีแนวโน้มจะเป็นขาลงเนี่ยแบงก์ก็จะเริ่ม perform ไม่ค่อยดีเหมือนกัน ตัวที่2ที่ดูคือ NPL นะครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจไม่ว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ตามแต่ถ้าแบงก์ไหนเจอปัญหาเรื่อง NPL ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แบงก์นั้นเนี่ยจะไม่ค่อย perform เท่าไหร่ แต่ว่า NPL เนี่ย ธุรกิจแบงก์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็blend ไปทั้งหมดมันจะไม่ค่อยมีใครที่แบบว่าเป็น NPL อยู่คนเดียวหรือยกเว้นจะเจอแบบเคสบริษัทใหญ่ๆที่ตัวเองมีสัดส่วน หนี้ค่อนข้างเยอะอะฮะแต่ว่าปกติแบงก์ก็จะแบบมีความรักษาความเสี่ยงให้มันอยู่แบบที่เหมาะสมมันจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์นั้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลา NPL มันขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาพร้อมๆกันหมดทั้ง sector แค่บางคนที่ระมัดระวังหน่อยก็จะขึ้นน้อยหน่อยบางคนที่ค่อนข้าง aggressive ช่วงที่ผ่านมาก็จะขึ้นเยอะหน่อยแล้วก็ NPL เนี่ยมันก็จะลิงก์กับภาพเศรษฐกิจ ซึ่งไตรมาสเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเศรษฐกิจเนี่ยมันยังฟื้นตัวได้ค่อนข้างช้าแล้วก็ครึ่งหลังที่เราคิดว่าจะฟื้นเนี่ยหลายๆคนก็ต้องยอมรับว่าเริ่มไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วว่ามันจะฟื้นได้เยอะเหมือนที่คาดไว้หรือเปล่านะฮะแบงก์ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะฉัน ลูกค้าบางคนที่ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วคิดว่าขอยื้ออีกหน่อยรอดูสิ้นปีปรากฏว่าพอผ่านไปครึ่งปีก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะไหวแล้วก็เลยปล่อยเริ่มทยอยปล่อยยอมแพ้ให้กลายเป็น NPL มากขึ้นนะฮะแล้วแบงก์ก็ต้องเริ่มตั้งสำรองมากขึ้นภาพแบบนี้เอาจริงอ่ะเราก็พอจะคิดอยู่แล้วว่า NPL มันจะขึ้นมาบ้างนะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นไตรมาสเนี่ยมันดูเหมือนจะขึ้นมากกว่าที่คาดแล้วก็ขึ้นค่อนข้างกระจายในเกือบทุก sector โดยเฉพาะฝั่งสินค้า retail นะฮะฝั่งสินเชื่อ retail แล้วก็ค่อนกระจายไปในหลายแบงก์ด้วยนะฮะ ดังนั้นหุ้นกลุ่มแบงก์พอประกาศงบแล้วเนี่ยหุ้นก็เลยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะใครที่มีปัญหา NPL เยอะหน่อยหุ้นก็ลงมาเยอะหน่อยอะฮะ อันนั้นคือสรุปภาพรวมของกลุ่มแบงค์นะฮะ มาดูในรายไส้ในนิดหนึ่งแล้วกัน ผมคิดว่ารายได้ของกลุ่มแบงค์เนี่ยยังค่อนข้างอ่อนแอ โดยเฉพาะรายได้จากดอกเบี้ยฮะ NIM เนี่ยยังค่อนข้าง flat flat Q on Q นะฮะไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่ อันนี้ก็ดูจะเหมือนจะเป็นหนึ่งในข่าวดีไม่กี่ข่าวของงบแบงค์ในไตรมาสนี้นะฮะ เพราะว่า cost of fund เนี่ยขึ้นต่อ แต่ว่าแบงค์หลาย ๆ แบงค์เนี่ยพยายาม ปรับเปลี่ยนสัดส่วนของสินเชื่อ ให้เป็นสินเชื่อ high yield มากขึ้น แล้วก็มีการพยายามทำ balance sheet ให้มัน leverage ขึ้น เช่น ให้สินเชื่อโตมากขึ้นหน่อย ไอ้เงินฝาก deposit เนี่ยโตน้อยหน่อยนะพอเป็นรายได้แล้วเนี่ยมันก็รายได้ก็ปรับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะฮะทำให้เวลาคำนวณ NIM มาเนี่ย NIM มันก็เลยออกมาค่อนข้างดีนะยืนได้ถึงแม้ cost of fund จะเพิ่มขึ้น แต่สินเชื่อเนี่ยยังค่อนข้างอ่อนแอนะฮะกลับมาติดลบ ในแง่ของหุ้นที่เรา cover เนี่ยฮะการติดลบครั้งนี้เป็นครั้งแรก ในรอบแบบโหผมว่าต้องมี 10เผลอๆจะ 20 ปีฮะตั้งแต่ผมดูแบงก์มาเนี่ย แทบไม่มีช่วงไหนเลยที่แบงก์สินเชื่อติดลบอะแสดงว่ารอบนี้เป็นการมันสะท้อนว่าแบงก์ก็ไม่ค่อยอยากปล่อยกู้ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็demand ของสินเชื่อก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าช่วง 10-20 ปีขึ้นมาที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่เป็น driver ของสินเชื่อหลักเนี่ยมันคือสินเชื่อภาค retail ก็คือสินเชื่อรายย่อย ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์ บัตรเครดิต แต่ช่วงนี้ทุกคนเหมือนกู้กันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้น room ในการจะปล่อยสินเชื่อใหม่มันก็น้อยลงมาแล้ว แล้วก็พอเศรษฐกิจไม่ดีรายได้คนไม่เพิ่ม คนที่เคยกู้อยู่แล้วเนี่ยจะไปกู้ต่อมันก็เลยยากขึ้นนะฮะทำให้สินเชื่อแบงก์เนี่ยมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่ฮะ ก็จริงๆภาพแบบนี้ผมเล่าให้ฟังมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าปีนี้มันคงจะไม่ได้สดใสมากนัก โดยเฉพาะฝั่งขา NIM นะฮะก็ถือว่าไม่ค่อยได้ผิดคาดเท่าไหร่ ตลาดก็คิดไปอยู่แล้วแหละมันคงว่ามันคงจะเป็นประมาณนี้แหละบางคนอาจจะ ผิดหวังนิดหนึ่งแค่สินเชื่อเนี่ยที่เราคิดว่ามันจะน้อยนะ <coughs> แต่ไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดติดลบนะฮะ รายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยอันนี้ฟื้นช้ามากแล้วก็ไตรมาส 2เนี่ยก็ยัง confirm ภาพแบบนั้นนะฮะยังแค่ ฟื้นขึ้นมาจากไตรมาส 2 ปีก่อนนิดเดียวแค่นั้นเองนะฮะโตมาประมาณสัก เข้าใจว่าสัก 2-3% นะฮะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วก็หลายๆแบงค์เนี่ยยัง report ตัวเลขค่าธรรมเนียมเนี่ยที่ติดลบ year on year เยอะนะครับแล้วก็แบงก์ก็จะพูดคล้ายๆกันว่า พอเศรษฐกิจไม่ดีสินเชื่อปล่อยได้น้อยเนี่ยมันทำให้ตัว ค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวกับสินเชื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมจดทะเบียนไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการขายประกันนะฮะเวลาเราไปกู้บ้านใช่ไหมซื้อประกันบ้านไปกู้รถก็ซื้อประกันรถเนี่ยฮะพอสินเชื่อมันไม่ได้มีคนมากู้เนี่ย ยอดประกันพวกนี้มันก็เลยหายไปแล้วมันก็เลยไม่โตเท่าไหร่แล้วอีกก้อนหนึ่งที่สำคัญก็คือรายได้ค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวกับพวกธุรกิจในตลาดทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหุ้นซื้อขายหุ้นกู้ ซื้อขายพันธบัตรหรือค่าธรรมเนียมในการทำ IB หรือ investment product ทั้งหลายเนี่ยพอตลาดมันไม่ดีเนี่ยค่าธรรมเนียมพวกนี้มันก็เลยหายไปด้วยนะฮะทำให้ไอ้ตัวเนี้ย เมื่อก่อนเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างใหญ่นะเข้าใจว่าราวๆสักเกือบๆรวมกันทั้งหมดนะฮะประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ของ ค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะฮะมันก็เลยทำให้ค่าธรรมเนียมโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้หวือหวามากนักนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมเรื่องนี้ผมว่าเราคุยกันมาหลายรอบแล้วแล้วก็ผมก็พูดมาหลายรอบเหมือนกันว่าคิดว่าปีนี้ค่าธรรมเนียมมันคงยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะฮะ แต่ตัวที่ยอมรับว่าผิดคาดคือคิดว่ามันจะแย่นะแต่มันไม่คิดว่ามันจะเริ่มแย่ขนาดนี้ก็คือตัว NPL ฮะเราเห็นสัดส่วน NPL เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นในหลายๆหลายๆ sector รูปซ้ายมือเส้นสีส้มเนี่ยฮะไม่แน่ใจว่ามันจะผมเลื่อนเมาส์ไปมันโชว์ว่าไม่โชว์ใช่ไหมฮะรูปซ้ายมือเส้นสีส้มเนี่ยฮะ sector NPL เนี่ยจะเห็นว่ามันปรับเพิ่มขึ้นมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วแต่การเพิ่มขึ้นของปีที่แล้วเนี่ยฮะมันเป็นเพราะว่าแบงก์ชาติเนี่ยมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ช่วงโควิดเนี่ยมันเริ่มหมดลงทำให้ตัว NPL มันทยอยปรับเพิ่มขึ้นมาทำให้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เลยคิดว่าตัว NPL เนี่ยมันดูไม่ได้มีประเด็นมากขนาดนั้นแต่ว่าปีไตรมาส 2 ปีนี้เราคิดว่าไอ้การ ผลของ การหมดอายุลงของมาตรการแบงก์ชาติเนี่ยมันควรจะเยอะไตรมาส 1แล้วมันควรจะค่อยๆชะลอลงแล้วเพราะว่าถ้ามันจะหมดก็มันจะหมดแล้วมันควรจะโผล่มาทีเดียวนะฮะแต่ไตรมาสเนี้ยเริ่ม มันยังไม่หมดมันยังขึ้นต่อแล้วก็เริ่มเห็นมันกระจายไปเมื่อก่อนเราคิดว่ารถยนต์ที่มันหนักๆใช่ไหมฮะตอนนี้เริ่มเห็นบัตรเครดิตที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเริ่มเห็นตัว หนี้ภาคอสังหาตัว mortgage นะฮะเริ่มมีสัญญาณ NPL เพิ่มขึ้นบ้างนะครับบางแบงค์ที่มี mortgage เยอะเนี่ยก็เริ่มเห็นตัว NPL เนี่ยมันเริ่ม pick up ขึ้นมา แล้วก็พอจบงบออกเนี่ยส่วนใหญ่แบงก์ก็จะจัด analyst meeting ฮะเอา analyst มานั่งคุยว่าไอ้งบเป็นยังไงแล้วก็มองอนาคตยังไงเนี่ยผู้บริหารทุกคนเนี่ยพูดคล้ายๆกันเลยว่าเขาคิดว่าครึ่งหลังเนี่ย NPL เนี่ยมันอาจจะขึ้นต่อ message แบบนี้ผมคิดว่าเป็น message ที่ตลาดไม่ฟังแล้วก็รู้สึกแบบเอ๊ะหวั่นๆว่า ครึ่งหลังกำไรอาจจะฟื้นได้มากน้อยขนาดไหนถ้า NPL มันขึ้นต่อแล้วแบงก์ต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยฮะความกังวลเหล่านี้ที่มันฉุดให้ sentiment ของกลุ่มแบงก์เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะทำให้การตั้งสำรองเนี่ยไตรมาสก่อนมันอยู่ที่ 1.6 เนี่ยไตรมาสเนี้ยผมคิดว่ามันควรจะแฟลตๆใกล้ๆไตรมาสก่อนเนี่ยมันก็เลยปรับเพิ่มขึ้นมาคือเวลาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่เยอะนะฮะอย่างกลับไปรูป NPL เมื่อกี้เวลาเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นแบบ 0.3 0.4 แล้วก็เนี่ย credit cost เพิ่มขึ้น 0.1 นะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนนะฮะแต่ว่าถึงแม้มันจะไม่ได้เยอะมากแต่อย่าลืมว่าแบงก์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ทำกำไรบนสินทรัพย์ที่มันบางมากๆอยู่แล้วอะฮะคือ ROE ของแบงก์ ROA ของแบงก์เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่แทบจะทำกำไรต่ำที่สุดในโลกธุรกิจหนึ่งนะครับแบบคุณมีสินทรัพย์อยู่100บาทเนี่ยคุณทำกำไรจากสินทรัพย์คุณได้แค่1บาทแค่นั้นเองมันค่อนข้างน้อยมากถ้าเทียบกับธุรกิจอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปแม้กระทั่งนิดเดียวก็เหอะ มันก็ส่งผลให้ภาพของกำไรเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมี Impact ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วกำไรของแบงก์เนี่ยถึงแม้หลายๆคนจะพูดว่ากำไรแบงก์ตั้งแสนล้านเนี่ยถ้าเทียบดู ROE นะกำไรกลุ่มแบงก์มันแค่แบบ 6% 7% บางแบงก์ 8% ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกำไรมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นถ้าเทียบกับสินทรัพย์ที่มีเทียบกับเงินลงทุนที่ใส่กันลงไปนะแล้วเทียบกับความเสี่ยงที่มีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะมีอะไรที่มันผิดจากคาดไปนิดหนึ่งก็เหอะมันทำให้แบงก์เนี่ยดูไม่ดีขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ credit cost เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งก็เหอะแต่ก็ทำให้คนกังวลมากขึ้นว่าถ้ามันขึ้นต่อเนี่ยกำไรที่เราคาดว่าจะได้ปีนี้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันจะมีdownside หรือเปล่านะฮะ อ่ะ ภาพอันนี้คือภาพรวมของทั้ง sector นะฮะ ทีนี้หุ้นแต่ละตัวเป็นยังไงผมขอลงรายละเอียดเร็วๆในแต่ละตัวนะฮะเริ่มจาก เรียงตามตัวอักษรแล้วกันนะฮะ ก็คิดว่าคงต้องพูดทุกตัวเพราะว่าทุกท่านก็คงจะสนใจหุ้นแต่ละตัวแตกต่างกันไปนะฮะเริ่มจากตัวแรกเบงบไตรมาสนี้ถือว่าเฉยๆ เบช่วงที่ผ่านมานะงบแย่มาตลอดเพราะว่า ไปเจอปัญหาหนี้เสียในธุรกิจในอาเซียนนะฮะไตรมาสนี้ปัญหา หนี้เสียในธุรกิจในอาเซียนเนี่ยมันดีขึ้นแต่ว่าก็ยังแย่อยู่นะฮะแต่มันก็ดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนแต่ว่าไปโดนธุรกิจในประเทศก็เราเริ่มเห็นสัญญาณหนี้เสียของรถยนต์ที่มันยังสูงอยู่แล้วก็เบเนี่ยเริ่มเห็นบ้านเนี่ยที่มันเริ่มแย่ลงนะฮะทำให้ตัวสำรองเนี่ยเขาก็เลยลดลงได้ไม่ค่อยเยอะมาก bottom line ก็เลยออกมาไม่ ผมว่าไตรมาสนี้นะ bottom line บอกอะไรไม่ค่อยได้มากอ่ะคืองบแบงค์เนี่ยออกมาโอเคทุกคนน่ะกำไรนะแต่ว่าไส้ในเนี่ยมันไม่ค่อยดีก็ทำให้หุ้นเนี่ยมันไม่ค่อย perform นะเพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยผมว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยไส้ในของเบเนี่ยก็เจอปัญหาเรื่อง NPL เหมือนกันแต่ด้วยความที่หุ้นเนี่ยมันลงมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเลเวล20ตรงกลางเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยลงแล้วแล้วช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าไตรมาสนี้มันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ช่วงที่ผ่านมามันแย่เพราะฉะนั้นทุกคนก็รู้แล้วว่ามันแย่เพราะฉะนั้นหุ้นที่ช่วงที่ผ่านมามันแย่เนี่ยไตรมาสนี้พอมันแย่ต่อเนี่ยคนก็เลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับหุ้นก็เลยไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ เบ ถ้ามีอยู่แล้วผมว่าราคาเนี้ยอาจจะแบบถือได้นะเพราะมันค่อนข้างถูกแต่ว่าถ้ายังไม่มีแล้วอยากซื้อเนี่ยผมว่าราคานี้ก็อาจจะยังเฉยๆอยู่เพราะว่าถ้าซื้อไปก็ต้องรอให้งบมันฟื้นตัวได้ดีกว่านี้นะฮะซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าไตรมาส 4มันจะฟื้นได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ผมว่าเฉยๆก็ถ้ามีdownside มันคงไม่เยอะแล้วฮะแต่ถ้ายังไม่มีซื้อก็คงจะยังไม่ได้ขึ้นเร็วๆนี้นะฮะ ตัวต่อไป BBL BBL เนี่ยเป็นกำไรออกมาดี bottom line เนี่ยดีกว่าคาดแต่ว่าไส้ในเนี่ยพอเจอปัญหา NPL ปุ๊บอะหุ้นลงเมื่อวันศุกร์นะครับ ราคาตรงเนี้ยผมว่ามันถูกไป ผมว่า ถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องหนี้เสียแต่กำไร bottom line มันไม่ได้แย่มาก แล้วก็ทำให้ ROE เอยที่คิดไว้ปันผลที่คิดไว้เนี่ยมันคงจะไม่ได้ถูกกระทบขนาดนั้นนะฮะแล้วครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยยังมี room ในการโตทั้งธุรกิจของ Permata ทั้งธุรกิจของ ตัวในประเทศที่ภาค corporate หลายคนเนี่ยเริ่มจะมีการลงทุนมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะไม่ว่าจะเป็นอย่างล่าสุดนะฮะ BM ก็เซ็นสายสีส้มได้ใช่ไหมฮะแล้วผมเข้าใจว่าคนที่จะปล่อยกู้ในโปรเจกต์นี้ก็จะเป็น BBL นี่แหละเป็นตัวหลักแล้วคงจะลงกับแบงก์อื่นๆด้วยแต่ว่า BBL ก็น่าจะได้สัดส่วนมากที่สุดสินเชื่อก็น่าจะฟื้นขึ้นในครึ่งปีหลังนะครับแต่ว่า พอภาพ NPL ของ sector แบบนี้ผมว่าการฟื้นตัวของราคาหุ้น BBL เนี่ยมันคงจะฟื้นขึ้นมาได้บ้างแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันคงจะแบบไม่ได้เยอะมากกับที่เราคาดไปเดิมนะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี้ยBBL คิดเหมือนกันว่าราคาเนี้ยอาจจะไม่ใช่เลเวลที่ขายถ้าจะซื้อก็อาจจะซื้อได้บ้างนะฮะแต่ว่า ถ้าจะซื้อ BBL เนี่ยก็ต้องมีมุมมองเชิงบวกกับเซ็ตนิดหนึ่งว่าตลาดมันคงจะแบบไม่ได้แย่ไปกว่าปัจจุบันเยอะเพราะฉะนั้นหุ้นแบงก์ใหญ่ๆเนี่ย ซื้อก็อาจจะต้องดู timing ตลาดประกอบด้วยนะครับราคาเนี้ยถ้าซื้อแล้วถือยาวหน่อย3เดือน6เดือนเนี่ยผมว่าซื้อได้แต่ถ้าซื้อแล้วจะหวังว่าไต เดือนหน้ามันจะขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะต้องดูตลาดด้วยแต่ถ้าแน่นอนว่าถ้าคุณเศรษฐารอดตลาดฟื้นโลกไม่ได้แย่มากเนี่ยผมว่า BBL ก็น่าจะฟื้นขึ้นมาได้ในช่วงสั้นเหมือนกันนะฮะเพราะว่างบไม่ได้ดีงบไม่ได้แย่มาก NPL มันมีสัญญาณก็จริงแต่ว่า Retail มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะตัว Corporate เขาเนี่ยยังโอเคอยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างโอเค kbank kbank จะคล้ายๆเบคือหุ้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกำไรมันแย่มาตลอด NPL มันมีมาเป็นปีแล้วฮะเพราะฉะนั้นไตรมาสเนี้ยภาพมันก็ยังแย่อยู่เพราะฉะนั้นคนก็เลยแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ kbank เนี่ยราคาหุ้นมันก็เทรดอยู่ในกรอบแถวแบบ120จนถึง130กลางๆเนี่ยฮะผมว่ามันคงจะเทรดอยู่ในกรอบนี้ผมว่า kbank เนี่ยเป็นหุ้นที่ trading ได้คือถ้ามีผมว่าหุ้นมัน rebound ขึ้นมาเนี่ยน่าขายแล้วก็ ถ้าตลาดมันลงไปลึกๆหรือ kbank ลงมาแบบ120ต้นๆเนี่ยก็อาจจะกลับมาซื้อใหม่ได้ผมว่า ความแย่ของ kbank เนี่ยตลาดรับรู้ไปหมดแล้วแล้วก็หุ้นมันอาจจะแบบ downside ก็คงจะไม่ได้เยอะเหมือนกันแต่ด้วยความที่มันยังต้องเคลียร์ balance sheet ของตัวเองอยู่เนี่ยซึ่งก็คงจะปีนี้ทั้งปีนะฮะหุ้นมันคงจะไปไหนได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าตัวนี้เป็น trading ถ้าเป็นผมนะผมคงแบบ130บวกลบเนี่ยน่าขายแล้วก็ลงมา120ต้นๆก็ค่อยมาซื้อใหม่นะฮะตัวนี้เป็น trading ไปนะฮะ KKP เนี่ยเป็นตัวที่ยอมรับว่า มองผิดมากที่สุดของปีนี้นะ ไม่อยาก พูดไปก็รู้สึกแย่นิดนึงคือ แบงก์เป็นธุรกิจที่ผมว่ามันดูไม่ยากอ่ะคือมันวิเคราะห์ไม่กี่ตัวที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยฮะแล้ว KKP เนี่ยผมก็วิเคราะห์คิดว่ามันไม่น่าจะแย่ไปกว่าที่เราเห็นในช่วงไตรมาสก่อนแล้วไตรมาสก่อนมันก็ฟื้นละเราคิดว่าไตรมาสนี้จะฟื้นต่อ แต่ว่าถ้าเรา break down ดูตัว KKP จริงๆเนี่ย ยอมรับว่าถูกครึ่งหนึ่งผิดครึ่งหนึ่งตัวที่ถูกก็คือว่าไอ้ขาดทุนรถยึดเนี่ยไตรมาสเนี้ยมันดีขึ้นเหมือนที่คาดจริงๆก็คือไตรมาสก่อนเนี่ยขาดทุนไป 1,400 ไตรมาสเนี้ยขาดทุนเหลือแค่ 1,000 เดียวแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง in line กับที่คาดแล้วก็ดีกว่าที่คาดด้วยซ้ำตอนแรกคิดว่ามันจะเหลือสัก 1,200 1,300 นี่ฮะมันลงมาเหลือ 1,100 ก็สะท้อนภาพในเชิงบวกแล้วก็รถที่มันยึดที่มาขายเนี่ยมันก็น้อยลงจริงเพราะ inventory เนี่ยมันก็ลงมากลับไประดับปกติแล้ว แต่ส่วนที่ผิดคาดก็คือเขาไปเจอ NPL ใน segment อื่นๆอีกทั้งในตัว SME ไม่ว่าจะเป็นตัวdeveloper อสังหาไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเก่าๆที่สุดท้ายแล้วมันกลับมา operate ไม่ได้หรือฝั่ง retail ก็ มีสินเชื่อ รถอื่นๆสินเชื่อ personal loan ที่ NPL มันเร่งขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจที่มัน ยังไม่ได้ฟื้นมากนักผู้บริหารก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะถ้างั้นฉันตั้งสำรองไปเพิ่มเลยแล้วกันในไตรมาสนี้ฮะกำไรมันก็เลยลงมาเหลือแค่700ทำให้ตัว ราคาหุ้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ฟื้นเหมือนที่หวังไว้นะฮะ ทีนี้ในเมื่อยอมรับว่ามันไม่ฟื้นเหมือนที่คาดณตรงนี้ทำยังไงดีถ้ามีอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเลเวลตรงนี้ไม่น่าจะใช่เลเวลขายแล้วฮะผมว่าที่30ปลายๆเนี่ยเป็นอะไรที่มันถูกมากๆแล้วในแง่ทั้ง PE ของมันเองแล้วก็ถึงแม้ถ้าจะดูว่าถ้าดูจาก ROE มันก็ถูกมันก็ต่ำนะแล้ว PE ตรงเนี้ยprice book ตรงเนี้ยมันอาจจะดูแพงหรือเปล่าเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆเนี่ย ผมว่าก็ถูกแต่ผมจะบอกว่า ROE นะเลเวลเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ ROE ที่เป็น normalize ของมัน ROE ของมันเนี่ยปกติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่สัก เกือบๆอย่างน้อยก็ควรจะไม่ต่ำกว่าตัว high single digit นะครับไม่ควรจะต่ำกว่า 8% 9% เงี้ยฮะเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ถ้าเทียบกับ ROE ที่ควรจะเป็นของมันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่ามันไม่ควรอยู่แถวนี้ตอนนี้มันเทรดแค่แบบ 0.5 เท่า price to book เองฮะ5 0.55 ประมาณนี้ครับก็ถือว่าถูกไป ซื้อแล้วจะซื้อไหมผมว่าอาจจะต้องรอจังหวะด้วยความที่พอมันโดนปัญหาเรื่อง NPL เนี่ยภาพจะคล้ายๆเบครับคือมันคงจะขึ้นได้ไม่ไกลเท่าไหร่ในระยะสั้นนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะ ถ้าซื้อแล้วถือต้องถือนานหน่อยเพราะว่าผมก็คง ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเดือน2เดือนมันจะฟื้นได้มากน้อยขนาดไหนนะฮะแต่ผมคิดว่าถ้าไตรมาสต่อๆไปกำไรมันเริ่มปรับดีขึ้นหรือมันคงไม่แย่ไปกว่า700ที่เราเห็นนี่แหละเพราะฉะนั้นหุ้นมันอาจจะอยู่แถวนี้แต่ถ้ามันเริ่มฟื้นขึ้นได้มาเป็น800เป็น 1,100 เนี่ยผมว่ากำไรราคาหุ้นก็จะกลับมาเป็น40ต้นๆ40กลางๆได้นะฮะ ก็ มีผมว่าตรงนี้ถือแล้วก็อาจจะทยอย trading เพื่อจะลด cost ของพอร์ตไปเช่นถ้ามันขึ้นมาก็อาจจะขายไปนิดหนึ่งสัก 10% 20% ของพอร์ตแล้วถ้าลงมาค่อยๆมาเก็บใหม่นะฮะ เฉลี่ยไปเพื่อให้ราคาของต้นทุนของเรามันน้อยลงนะฮะเดี๋ยวรอติดตามพี่วัด เมื่อวานก็ทำกราฟตัวนี้มาให้ดูก็เห็นว่า แถวๆปัจจุบันเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้แนวรับนะฮะก็เดี๋ยวรอเทรดเพื่อแก้ปัญหาของพอร์ตไปตัวนี้ KTB เป็นหุ้นที่ไม่ได้หวือหวา ผมยอมรับว่า KTB เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมเฉยๆในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าตัว top line เขาดูเนี่ยดูไม่ค่อยมี growth ที่น่าสนใจมากนักนะฮะแต่ข้อดีของแบงค์เนี้ยก็คือว่าพอ top line มันไม่ได้หวือหวามากเนี่ยตัว NPL เนี่ยปัญหามันก็เลยน้อยกว่าปกติแล้วก็ทำให้ พอรายงานงบออกมาเนี่ยมันก็เฉยๆ in line แต่ว่า NPL เนี่ยมันคุมได้ค่อนข้างดีผมคิดว่าตอนนี้ นักลงทุนมันมี2กลุ่มกลุ่มรายย่อยกับกลุ่มสถาบันกลุ่มรายย่อยเนี่ยถ้าหุ้นมันไม่ดีไม่ถือก็ได้แบงค์ห่วยก็ไม่ต้องถือแบงค์เลยก็ได้แต่ว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยแบงค์ห่วยแค่ไหนก็ต้องมีแบงค์ถือ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกแบงค์ที่ถ้ามันห่วยเนี่ยก็ต้องเลือกหุ้นที่มันห่วยน้อยที่สุดเงี้ยฮะ ผมไม่ได้บอกว่า KTB ห่วยนะ KTB โอเคนะแต่ว่าพอมันโอเคที่โอเคกว่าแบงค์อื่นๆเนี่ยมันทำให้ตัว นักลงทุนสถาบันบางท่านเนี่ยอาจจะ ขายปรับพอร์ตคือขายหุ้นตัวอื่นที่มันมีความเสี่ยง NPL มาถือหุ้นที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยฮะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ถือสบายใจไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง NPL นะฮะทำให้งบ KTB เนี่ยที่ดูออกมาเหมือนไม่ค่อยจะมีอะไรเนี่ยหุ้นมันก็เลยปรับเพิ่มขึ้น 4% เมื่อวันจันทร์นะฮะสวนตลาดขึ้นมาเนี่ยฮะเพราะว่าเงี้ยฮะคือคนต้องขายหุ้นตัวอื่นแต่ก็ต้องถือแบงก์สักตัวก็เลยเลือกที่จะมาถือ KTB กันนะฮะ ราคาหุ้น KTB ตรงเนี้ยผมว่าเทียบกับกำไรของเขาเองเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแฟร์เพราะฉะนั้น upside เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมคิดว่า downside ก็คงจะไม่ได้เยอะมากในแง่นักทุนรายย่อยเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นผมนะผมคงจะ bet หุ้นที่มันลงมาเยอะๆแล้วก็ bet ให้มัน recover มากกว่าซื้อหุ้นที่มันดีอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าให้มันจะแบบปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าระดับปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น KTB ผมว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับรายย่อยเท่าไหร่แต่ถ้ามีอยู่แล้วแล้วถามว่าถือได้ไหมผมว่าถือได้หุ้นมันคงไม่ได้ลงเยอะมากกว่าที่เราเห็นในปัจจุบันนะเพราะว่าคงจะมีนักทุนสถาบันบางคนเข้ามาช่วยถือด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะ SCB งบออกมาไปเจอผู้บริหารแล้วก็ได้ ข้อมูลมาเพิ่มเติมเสาร์อาทิตย์มานั่งคิดดูผม ฟันธง SCB มันไม่อยากใช้คำว่าฟันธงเลยแต่คิดว่าราคาตรงนี้ฮะผมว่าน่าสนใจแล้ว downside ของ SCB เนี่ยตรงนี้ไม่น่าจะเยอะละเพราะว่าไปคุยกับผู้บริหารที่เรากังวลกันมี2เรื่องก็คือเรื่อง Robinhood กับเรื่องตัวEA ใช่ไหมฮะเรื่อง Robinhood ผู้บริหารบอกชัดเจนเลยว่างบไตรมาสเนี่ยที่ได้มาแค่ 10,000 เนี่ยมีตั้ง impair ของ Robinhood ไป800ถ้าเอา impair ของ Robinhood เนี่ยบวกกลับมาเนี่ยก็จะเป็นหมื่น กับอีก800เนี่ยตัวงบก็จะ in line กับที่ตลาดคาด in line กับที่เราคาดนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัว core จริงๆเนี่ยถือว่าค่อนข้าง in line งบไม่ได้มีอะไรแย่ แล้วก็คนกังวลว่าเฮ้ยมันมี asset อยู่หรือเปล่าต้อง impair เพิ่มเติมในอนาคตหรือเปล่า ผู้บริหารบอกชัดเจนเหมือนกันว่าเหลืออยู่อีก 1,000 ล้านแต่ 1,000 ล้านเนี่ยมันเป็นพวก equipment ที่เขาคิดว่า แผนกอื่นๆในบริษัทเนี่ยน่าจะใช้ได้เพราะฉะนั้นไม่น่าจะต้อง impair เพิ่มเติมออกเขาก็เลยยังไม่ได้ impair ออกแต่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตเกิดจะต้อง impair ออกเนี่ยเต็มที่ impair ก็แค่อีก 1,000 ล้านนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า 1,000 ล้านเนี่ยผมว่าไม่ได้เยอะมากแล้วตอนแรกที่ผมคำนวณเนี่ยมันอาจจะสูงถึง 3,000 ล้านหรือเปล่าเงี้ยฮะแต่ว่ารวม2ก้อนรวมกันเป็น 1,800 เนี่ยผมว่าถือว่าน้อยกว่าที่คาดเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยเรื่องโรบินฮูดเนี่ยผมว่าจบไปละไม่มีประเด็นเพิ่มเติมละอนาคตต่อให้ impair อีก 1,000 ล้านเนี่ยผมว่าก็คงจะไม่ได้มี implication ไม่มีนัยสำคัญกับทั้งราคาหุ้นแล้วก็ทั้งกำไรเท่าไหร่นักนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่กังวลแล้วก็ฉุดให้ราคาหุ้น SCB มันลงมาเป็นบาทเป็นร้อยต้นๆเนี่ยคือเรื่อง EA ผู้บริหารตอบชัดเลยว่า EA เนี่ยเขามีสินเชื่ออยู่แค่ 1.2 หมื่นล้านบาทนะ 12,000 ล้านบาทนะฮะ ผม แล้วก็เขาบอกได้ว่ามันเป็นหนี้ที่ไม่มีหลักประกันแค่500ล้าน ที่เหลือเนี่ยเป็นหนี้ที่มีหลักประกันและหลักประกันของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรงไฟฟ้าแล้วก็ที่ผมเคย ออก paper แล้วคำนวณให้ดูฮะโรงไฟฟ้าของเขาเนี่ย cash flow เนี่ยค่อนข้างโอเค แล้วก็รายได้จากธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยของเขาเนี่ยปีหนึ่งก็ปีนี้ได้หมื่นล้านปีหน้าต่อให้ adder หมดเนี่ยก็ยังได้หมื่นล้านอยู่แล้วปีต่อไปadder มีอีกโรงของโซล่าเนี่ยที่หมดเนี่ย รายได้จะเหลือ 9,000 ล้านก็ยิ่งถือว่าไม่ได้แย่มากเพราะอย่างผมคือโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมีมูลค่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าบริษัทจะมีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าโรงไฟฟ้ายังมีมูลค่าอยู่เนี่ยแล้วเกิดบริษัท มีปัญหาเนี่ยธนาคารก็ยังสามารถยึดหลักประกันนั้นเข้ามาได้แล้วก็หลักประกันเนี่ยพอถ้าเกิดมันมีมูลค่าเนี่ยอย่างน้อยก็มี cash flow เนี่ย ธนาคารก็อาจจะไม่ได้เจ็บตัวเท่าไหร่หรือสามารถขายให้กับคน อื่นได้โดยที่ไม่ได้มีราคาที่มันแย่มากนักนะฮะแล้วก็ทำให้หนี้เนี่ยมันไม่ได้เจ็บตัวมากนักดังนั้น SCB ถึงแม้จะมีหนี้ EA เยอะแต่ว่าภาระในการตั้งสำรองเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะ มากนะฮะแล้วธุรกิจโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นธุรกิจที่มันนิ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าไตรมาสหน้าโรงไฟฟ้ามูลค่ามันจะหายไปเยอะแล้วทำให้ต้องตั้งสำรองเยอะนะฮะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า Impact เรื่อง EA ก็น่าจะจบแล้วเหมือนกันดังนั้นความเสี่ยงหลัก2อันเนี้ยมันน่าจะหายไปแล้วความเสี่ยงสุดท้ายของเขาก็จะกลับมาเรื่องเป็นภาค sector แล้วเช่น sector NPL แย่เพราะเศรษฐกิจไม่ดียังไงยังไง SCB ก็คงจะหนี Impact อันนี้ได้ไม่ได้นะเพราะว่าก็เป็นแบงก์ใหญ่แล้วก็คงจะมีสินเชื่อรายย่อยเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วก็คงจะได้รับผลกระทบจากเรื่องภาวะเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า ผมยังคิดว่ากำไร2ไตรมาสออกกันได้หมื่นล้านแล้วเนี่ยทั้งปีผมทำประมาณ 40,000 ต้นๆเนี่ยฮะผมว่าทั้งปีก็น่าจะยังทำได้อยู่ไม่น่าจะมีdownside เยอะ ก็เลยยังไม่ได้ปรับอะไร เราคิดว่าถ้ายังไม่ได้ปรับอะไรเนี่ยปันผล 10 บาทเนี่ยน่าจะได้ แต่ถ้าถามว่าอะถ้าเราใส่ไปเลยนะว่าจะต้องมีตั้งสำรองเพิ่มขึ้นในครึ่งหลังที่มันเยอะมากๆ เช่นไตรมาส 1ตั้งสำรองไป 170 ไตรมาส 2 ตั้งสำรองไป 190 ไตรมาส 3เนี่ยให้เวอร์เลย 220 ไตรมาส 4 ให้เวอร์เลย 220 เท่ากัน แล้วก็ทำให้ทั้งปีเนี่ยมันอยู่ที่ 200 เกินกว่าเป้าที่ management ให้ไว้ 160 180 นะ อันนี้คือแบบผมคิดว่ามันเวอร์นะ เพราะปกติปีโควิดอ่ะมันแค่แบบ 210 โดยเฉลี่ยแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็ตั้ง impair ของโรบินฮูดออกไปด้วยอีก 1,000 ล้าน worst case แบบเนี้ย ปันผลที่ได้เนี่ยผมคิดว่า 8.7 8.8 เนี่ยน่าจะทำได้ เพราะฉะนั้นราคาตรงเนี้ย ถ้า SCB ครึ่งหลังไม่ได้แย่มากปันผล 10 บาท แต่ถ้าแย่มากได้ปันผล 8.8 เนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ยังดูน่าสนใจอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นดูแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า downside SCB ไม่เยอะ หุ้นปันผลเยอะเนี่ยมันจะช่วยผลักให้ราคาหุ้นมันลงไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็ถ้าซื้อแล้วถือยาวๆได้เนี่ยผมว่าเนี่ยตรงนี้ก็ใช้ปันผลแบบ8 บาท 9 บาท 10 บาทอย่างเงี้ยได้นะฮะแล้วก็คิดยิวเนี่ยผมว่ามันจะเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับหลาย ๆ ท่านอยู่นะฮะเพราะฉะนั้น SCB ผมยังคิดว่าราคาเนี้ยดูน่าสนใจอะฮะ ถ้า downside อย่างเดียวคือเรื่อง NPL เนี่ยถ้า NPL SCB มันแย่มากเนี่ยผมว่าทุกคนก็คงจะแย่ไปพร้อม ๆ กันหมดนะฮะไม่ใช่แค่แย่ SCB คนเดียวนะฮะ สุดท้าย TTB งบออกมาเนี่ยดูจืดสุด เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรพูดถึงเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ตัว tax benefit ที่ได้เนี่ยก็ทำให้กำไรเนี่ยมันยังโต ทั้ง year on year ทั้ง Q on Q ได้นะฮะก็ถือว่าเป็นงบออกมาที่ดีไม่ได้ต่างจากที่คาดเท่าไหร่ แต่ว่าในแง่ตัว core operation เนี่ยก็ยอมรับว่ามันอ่อนแอลงทั้ง fee income ที่ไม่ฟื้น ทั้งตัว NPL อาจจะเร่งขึ้นมาบ้าง แล้วก็ทำให้สำรองเนี่ยมันอยู่ระดับสูงบ้างนะครับก็ไม่ได้ต่างจากภาพ sector มากนักนะครับ หุ้นมันลงมาผมเข้าใจว่าช่วงที่ผ่านมามันมีอยู่ช่วงที่หุ้นมันลงมาแบบบาท 6 ใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็กลับไปที่บาท 7 ปลายๆเหมือนเดิมนะฮะแล้วพองบออกเนี่ยมันก็ลงมามี correct มา 2 วันเนี่ยลงมาใหม่ ถ้าถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับพื้นฐานไหมผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรพื้นฐาน แต่ว่าเนี่ยก็เพราะว่าพอมันมีสัดส่วนเรื่อง NPL เพิ่ม แล้วช่วงที่ผ่านมาหุ้นมันค่อนข้าง outperform คนอื่นเนี่ยผมคิดว่านักลงทุนสถาบันบางท่านก็อาจจะขาย TTB ทิ้ง แล้วก็ไปเพิ่มพอร์ต KTB เพื่อให้พอร์ตมันดูโอเคมากขึ้นนะฮะให้downside มันต่ำลงนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าตัวด้วยตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แปลกๆ ไม่ได้มี extra EA มีแค่ 400 แล้วก็สำรองเขาไตรมาส 1 5,000เนี่ยผมว่ามัน take care เรื่อง EA ไปหมดแล้ว ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ตัวภาพอื่นก็ไม่ได้ต่างจาก sector เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมว่าTTB ยังมุมมองยังเหมือนเดิม หุ้นยังเป็นถือเป็น core port ได้ ลงมาก็น่าซื้อแล้วก็ ปลายปัน ปลายปีก็น่าจะได้ปันผลที่เลเวลที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็น่าจะเดี๋ยวก็น่าจะมีระหว่างกาลด้วย ก็น่าจะเห็นปันผลที่โอเคด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกัน ทั้งปี ระหว่างกาลอาจจะได้สัก50 ตังค์ ปลายปีได้อีกสัก 50-60 ตังค์อะไรเงี้ยฮะราคาตรงนี้ผมว่าปันผลถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะตอนนี้ผมเน้นหุ้นปันผลมากเลยคือตลาดไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผิดพลาดติดไปเนี่ยอย่างน้อยก็อยากให้ได้ปันผล ผลตอบแทนทั้งปีก็จะได้แบบไม่ได้เจ็บตัวมาก อย่างน้อยก็มีอะไรให้ชื่นใจได้บ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยสรุป ผมว่าหุ้นที่ผมชอบยังชอบเหมือนเดิม TTB แล้วก็ SCB เนี่ยคิดว่า downside ตรงนี้ไม่ได้เยอะละยังโอเคอยู่ KBank เป็น trading ไป KTB มีถือได้ถ้าไม่มีเฉยๆยังไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่เพราะ upside มันไม่ได้เยอะมากkkp อาจจะพลาดไปช่วงที่ผ่านมา แต่ผมว่าตรงนี้ไม่ใช่เลเวลขายแล้วน่าซื้อ ถ้าต้องรอจังหวะมันอาจจะไม่ขึ้นเร็ว แต่ถ้าซื้อแล้วก็รอ rebound แล้วก็ค่อยmanage port ไปผมว่าน่าจะโอเค downside ไม่น่าจะแย่กว่าไปกว่าตรงนี้เยอะนะฮะ bbl หุ้นลงมาเยอะก็น่าจะฟื้นได้ช่วงสั้นบ้าง ถ้าเกิดช่วงครึ่งหลังตัว corporate มันไม่ได้แย่มากนะฮะ เบยังเฉยๆอยู่ ถ้าซื้อแล้วอาจจะต้องถือนานหน่อยแต่เห็นด้วยว่าราคาเนี้ยค่อนข้างถูกนะฮะ ก็น่าจะครบถ้วนสำหรับ ทุกคนทุกๆหุ้นทุกๆตัวนะฮะ